มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่ผู้สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถวฝั่งพี่น้องไทยลาวนูลาซาคอมเมนต์ประมาก็ก็ว่าสบายดีสุขคนพอกับข่อยอีกแล้วลิงเล็ก มื้อนี้ลิงสิพามากินนี่พี่น้องแกงปลาเนื้ออ่อนเห็นบ่ แกงใส่เห็ด เห็ดบด ใส่ผักกะแยงนาใส่ผักนางตู่ก็มีผักขมลวก ผักขม ผักบ้านลิงเล็กเอิ้นผักที่ส้มดังขมน่ะไหมครับ น่ะ เด้พี่น้องมีข้าวเหนียวนำห่อหนึ่ง ก็เดินเป็นกำลังใจลิงเล็กนำแหน่เด้อครับเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็จับมือลิงเล็กนำแหน่เนาะครับผมจับแล้วก็เดี๋ยวสองสามวันลิงเล็กแวะไปหา มาครับบ่ว่าลายยายห่างจวดจาดฟาดเรียบกันเลย เด้อ นี่ฮ้อนๆเลยพี่น้อง ใส่ผักนางตู่ผักขะแยงนา ขออนุญาตใส่มือเด้อครับ อืม อื้อหือ มีไหมครับปลาเนื้ออ่อน อืม กินระวังเด้ออย่ามันมีกลาง เนื้อมัน อื้อหือ บอกเลยว่าแซ่บ อืมผักขม ลวกแล้ว เด้อพี่น้อง อืม เสียงรถไหม นี่ เอาเนื้อมัน อืม คำเขาใหญ่ๆพี่น้อง อืม ใส่เห็ดขอน เห็ดบดแห้ง เอาเนื้อมัน อืม กินผู้เดียวกินจะได้ก็ได้พี่น้องถ้าไปกินกับหมู่อย่าไปกินแบบนี้เด้ <laughs> เนี่ย อืม มันตัวละครับพี่น้อง อืมผักนางตู่ อืม ผู้สาวน้อยข้างห้องให้ดีๆ ผักขมกินเป็นบ่พี่น้อง มันเกิดอยู่ในนาในหนองน่ะมั้ย เพิ่งเรียกว่ามันแก่แล้ว มันแก่แล้วมันก็ค่อนข้างขม ผักสมผักขม อืม กลางกลางเอาออก เอาแต่เนื้อมัน นี่ สด อืม คักตัวละครับ เพิ่นว่าให้พูดภาษาไทย แปลเป็นไทยหน่อย ลิงเล็กพูดไทยไม่เก่ง <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะครับ เว้าไทยบ่เป็นแหม แซ่บปานหยัง เข้าท่าปานเรือ นี่กลางมะขามเปียกเด้ครับ แกงใส่มะขามเปียกใส่บักเขือเทศ ตะไคร้ ดับกลิ่นคาว มันสิบ่ได้คาวแหมครับ อื้อหือ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง อิ่ม ไปแล้วเนาะครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้คลิปนี้บ๊ายบายครับ